หยิบกระเป๋าเจ้าใบเก่ง ใส่กางเกงก็ตัวเก่า บอกรองเท้า คงต้องเดิน กันหลายวัน สู่แผ่นดินที่กว้างใหญ่ เปิดดวงใจให้กว้างกว่า จากทะเล สู่ภูผาพเนจร รอนแรมหารังนอน บางตอนก็เดินลำพัง สับเปลี่ยนเปลี่ยนเวียนไปไม่ซ้ำกัน นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง อยากให้เธอได้มาด้วย โลกจะสวยขึ้นหลายเท่า และยามเช้า จะเฝ้าคอยดวงตะวัน จะโบกบินทั่วไพรป่า และดื่มกินแสงจันทร์จ้า เก็บความงามจากลานฟ้า มาคืนเมือง รอนแรมหารังนอน บางตอนก็เดินลำพัง สับเปลี่ยนเปลี่ยนเวียนไปไม่ซ้ำกัน นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง รอนแรมหารังนอน บางตอนก็เดินลำพัง สับเปลี่ยนเปลี่ยนเวียนไปไม่ซ้ำกัน นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง รอนแรมหารังนอน บางตอนก็เดินลำพัง สับเปลี่ยนเปลี่ยนเวียนไปไม่ซ้ำกัน นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง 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 พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ รายการถนนดนตรีชวนมา หลายทีแล้ว แต่ก็ ไม่กล้ามาเพราะว่า ไม่รู้ว่า ไอ้สถานีวิทยุแห่งประเทศไทยอยู่ที่ไหน เคยไปแต่กรมประชาสัมพันธ์ ดินแดงใช่ไหม ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับแจ้งให้ทราบมีหลายคนที่นั่งเหลือเนี่ยคือเข้าไปที่กรมประชาสัมพันธ์ นะ ไปผิดที่ก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าการสื่อสารอาจจะสับสนแล้วก็ ผมก็เป็นกังวลนะฮะคือ รู้แหละว่ามีคนอยากดูแต่ว่าตัวเองเนี่ยเวลาจะเล่นเนี่ยต้องถามตัวเองตลอดว่า ยังอยากเล่นอยู่ไหมเพราะว่า อยู่บนถนนเส้นนี้เยอะ แล้ว ตอนเข้าวงการใหม่ๆก็เตรียมใจอยู่แล้วว่า ศิลปินมันต้องมีขาขึ้นนะมันต้องมีขาลงใช่ไหม ก็รอเมื่อไหร่จะขาลงสักทีวะ คือเข้าใจไว้ว่าแบบมีงานเข้ามาตลอดอ่ะ ปีหนึ่ง 2-3 งานต้องมีตลอดเลย แต่ตอนขาขึ้นนี่ก็มีอยู่ไม่กี่งานหรอก เพราะว่าไม่ได้เป็นนักดนตรีอาชีพนะครับไม่ได้แบบเป็น นักแสดงอาชีพ แล้วก็ ไม่ ถ้าสังเกตจะเห็นว่าไม่ได้ให้สัมภาษณ์ออกสื่อเลย เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยพูดอะไรผิดไปคำสองคำหนังสือพิมพ์ลงไปอาทิตย์สองอาทิตย์ก็หายไป ออกทีวีอย่างดีก็ เดือนหนึ่งอะ เดี๋ยวนี้พูดผิดนะ อยู่ไปจนแก่ตายอะ กลับชาติมาเกิด ยังพูดอยู่เลยอะ ก็เลยกลัวเวลามีคนสัมภาษณ์ก็ถามเขาว่าออกสื่อโซเชียลไหม เขาบอกไม่มีหนังสือพิมพ์นิตยสารอะไรที่สัมภาษณ์แล้วจะไม่ออก สื่อโซเชียลแล้ว ก็เลยถามว่าให้เท่าไหร่ เขาบอกส่วนมากก็เป็นแบบ พูดคุยแบบสนุกสนุก ง่ายๆสั้นๆอะไรเงี้ยบอกสั้นๆนะคุยยากรู้ป่ะ ถามไม่กี่คำมาตอบยากนึกออกไหมคือถ้าคุยกันยาวๆเนี่ยมันเข้าใจทั้งหมดที่เราพูด แต่ถ้าถามแบบสั้นๆเนี่ย เราพูดแล้วเดี๋ยวเขาไม่เข้าใจเข้าใจผิด